bet สองร้อย scatter เข้าไหม ขอตัวเดียว ตัวเดียวนะ scatter bet สองร้อยแล้วนะ ช่องสุดท้ายนี่แหละ แม่ง เออ จบ ให้มันจบจบ สองร้อยเข้า scatter มาลุ้นกันทีนี้แหละ เอา เอามาดูดิ เฮีย เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย มาลุ้นกันดิ เอาตัวลึกลับหรือเปล่า หรือจะเอาหมุนฟรีห้าคูณสิบ เอาอะไรกันแน่ โอเค หมุนสิบคูณห้าแล้วกัน ใจโลเลอยู่นี่แหละ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับผม คูณห้าครับผมกับ bet ที่สองร้อยนะ bet สองร้อยเข้า free spin จะได้เท่าไหร่ก็มาลุ้นกันดีกว่านะคุณผู้ชม โอ้ย เฮ้ยยังได้น้อยอยู่ผมบอกเลยไม่คุ้มกับเงินที่ bet เลยแล้วกัน โอเคเลยอีกเก้า free spin อุ้ย บวกมา สามพันห้า คูณเก้านะตอนเนี้ย โอเคนางพญางูเขียวกลายเป็นเคแต่ไม่ได้อะไรเลย คิวเข้ามาครับผม ไม่ต่อเนื่องได้เก้าสิบบาท ดอเอ้ย ให้แค่นี้ ให้ ให้อย่างอื่นดีกว่า ให้ free spin เพิ่มดีกว่า ให้แค่เนี้ย โอเคนะ โอเค โอเค มา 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 free spin สุดท้ายแล้วกัน ไม่มีแววจะได้แล้ว โอเค บวกมาที่ สามพันสี่ โอเค บวกมาอีก สี่พันสี่ เฮ้ย นี่เราตาฝาดไปหรือเปล่า โอเคครับผม กับ bet สองโอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมแฟนๆชาวสล็อตด้วยนะครับ วันนี้ทุนพันห้านะครับผมมันอยู่ของมันอยู่ที่หน้าเว็บของ alibet นะครับผม วันนี้ก็เอออยู่ที่เกมของค่าย พี จี นะครับผมไม่รู้ชื่อเกมอะไรนะครับผมก็อียิปต์แล้วกันนะ ก็ทุนพันห้ามาลุ้น free spin กันต่อนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะแตกรางวัลใหญ่ไหมไม่รู้ แต่ที่รู้เราต้องมารอดูด้วยกันนะคุณผู้ชมนะ ส่วนใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็ฝากติดตามช่องของบังเจียวด้วยนะครับผมก็พยายามจะแบบเล่นหลายๆเกมของค่าย พี จี ให้ครบนะครับ แต่ตอนนี้ก็เล่นแต่เกมเดิมๆ เกมซ้ำๆนะครับผม free spin ไม่เข้าเลยผม จะซื้อเงินก็น้อย จะ bet ร้อยทุนก็ไม่หนาอะไรโอเคครับผม เต็มหน้ากระดานเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ไวเข้ามาแต่ไม่ได้อะไรครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลอง แอดไลน์ใครไปก็ได้นะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ผมบอกเลยนี่ของจริงนะ ไม่ใช่บัญชี demo นะคุณผู้ชมนะจะบอกให้ โอเค บวกมา ห้าร้อยสี่สิบสี่ มาเหลือ หนึ่งพันสามร้อย โอเค ยังทุนยังกลับมาอีกนิดนึง <coughs> ไม่มีอะไรเข้ามาเลยครับ มีแต่สายตาที่เข้ามานะครับ โอเค ได้เท่าไหร่ J ครับผมเต็มแล้วบวกต่อเนื่องอยู่นะ แต่ก็ยังได้ไม่สุดนะคุณผู้ชมนะ ผมว่าเกมนี้ที่จะได้สุดๆก็ต้อง free spin ไว้พอมีทุนเดี๋ยวซื้อ free spin กัน โอเค เต็มหน้ากระดานอีกแล้ว โอ้โห scatter เข้ามาเถอะ โอ้ยวายครับผมมาครับ เต็มทุกช่องเลย สอง สี่ หก แปด สิบ มันมีอยู่หกช่อง ผมก็นับได้สิบ ขอโทษทีครับผมตาลาย โอเค สองร้อยหกสิบ มาบวกมาพันห้าเท่าทุนแล้ว โอเค วายเข้ามาครับ scatter ไม่มีแววที่จะเข้ามาเลยก็โอเคครับผม เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้กางเขนล่ะ โอเค เมื่อกี้ก็ได้อยู่มา สองร้อยสี่สิบ แล้วกัน แต่จะให้ดีกว่านี้ต้องมี scatter ครับผม อยากเปิดตำราครับผม โอ้โห มันจะตึ้ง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 อะไรนานจังเลยวะ โอเค สามช่องได้อยู่นะ <coughs> มาอีกดิ โอเคครับ สามช่องเกือบเต็มครับผม เหลือแค่สามช่องเอง ไม่งั้นก็ได้ น่าจะได้รางวัลใหญ่อยู่นะ โอ้โห ทำไมไม่มาให้บ้างเลย โอเค เค เรียงมาหกแถว โอเคครับผม คาถา คิวมา โอเค ไม้กางเขน โอเค สี่ สิบ อุ้ย สุดจริงอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ได้อะไรอยู่ โอ้โห จะซื้อก็สามพัน สิบบาท เจ็ดร้อยห้าสิบ เพิ่มสามสิบแล้วกัน สองพันสองร้อยห้าสิบ ไอ้เหี้ย ซื้อยี่สิบบาทได้เท่าไหร่ พอหรือเปล่า พันห้า ส้นตีนหมา สิบบาทแล้วกันไป ไปที่สิบบาทนะครับ ลุ้น free spin กันเลยนะ เนี่ย พอซื้อก็เข้าง่ายมาก หัวดอ การเลือกโบนัสชนะรางวัลทุกครั้งในเหี้ยอ่านไม่ทัน เอาอะไรดีตัวเลือกลึกลับ หรือว่า ห้า free spin คูณสิบดี เอาตัวเลือกลึกลับ กูว่าเลือกให้กูน้อยแน่เลยเนี่ย เฮียคูณหนึ่งหมุนสิบ โอเค แล้วแต่ใจที่คุณต้องการ แล้วแต่ที่คุณเลือกให้ผมแล้วกันโอเคมาครับผมลุ้นกันต่อเลยดีกว่าไม่คูณต่อแล้วตอนนี้อยู่ที่คูณสองนะ สิบมาไม่มาไอ้เหี้ยโอเคครับสายตาเข้ามาเป็น K เต็มหน้ากระดานครับผมคูณห้าเข้าไปสิบเอ้ย Q มาสามช่องสิบเข้ามาดิช่องว่างอ่ะ ขอเลขสิบเข้าเออได้อยู่ โอเคครับผมเป็น K นะไม่บวกอะไรตอนนี้ได้รางวัลก้อนโตสองร้อยยี่สิบเก้าบาทป้องตาย ให้แค่นี้โอ้ไม่คุ้มเจ็ดร้อยห้าสิบเลย เอ้ยได้เท่าไหร่ดี โอเคครับผมมีสายตาที่เข้ามากับ K นะครับผมดวงตาคู่นั้นฉันให้ K รางวัลฟรีสปินสุดท้ายนะจะได้หรือเปล่าก็มาลุ้นกันต่อแล้วกัน ไม่บวกเพิ่มครับผมโอเคครับผมบวกมาที่สามร้อยสิบเอ็ดบาทครับขาดทุนไปสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์นะครับที่ขาดทุนไปโอเค ก็ยังน่าจะพอมีเงินซื้อได้ต่อนะ เฮ้ยเบ็ดแม่งหนักๆไปดิให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย เข้าหรือเปล่านะครับผมเข้าหรือเปล่าทุนมันห้าแล้วจะเอากลับสักห้าพันได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าโอเคคิวเข้ามาสี่ช่อง เรียงแตกอีกดิ เกมนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนจะโกงมากเลยนะผมเล่นทีไรไม่เคยจะได้อันนี้รอบที่ห้าแล้วไหม แต่ไม่ได้ทำคลิปตอนเสียลงนะคุณผู้ชมนะขอโทษทีด้วย เดี๋ยวต่อไปจะทำคลิปตอนที่เล่นเสียลงบ้างนะ โอเค พญานางพญางูขาวครับผมเอ้ยไม่ใช่นี่งูเขียว โอเคได้เท่าไหร่ โอ้โหเบ็ดร้อยแต่ว่าลดลงเรื่อยๆเอ้ย free spin เข้าบ้าง โอเค ไม้เท้ามาต่อโอเคไม้กางเขนมา สิบเข้าต่อเออไม้เท้าดูผิด สายตาคู่นั้นโอเค วายเข้าสิบเต็มหน้ากระดานครับผมโอเคมีสิทธิ์ลุ้น scatter ต่อโอเค มาอย่างนี้ต่อเนื่องเถอะ เอ้ยบวกมาพันสองสองร้อยแล้ว โอเคครับผมก็ยังพอจะไปต่อได้นะครับ โดนเสกให้กลายเป็น K ทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะสองตัวด้านล่างอ่ะ ก็คือท่านทูตแล้วกัน แห่งเมืองอียิปต์ อย่าลืมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเอ่อบางเจียวด้วยนะครับผมน้องใหม่ของช่อง YouTube นะครับก็ ว่างๆก็อย่าลืม add ไลน์ alibet ไปนะครับผม สี่ช่อง โอ้ scatter เข้าเถอะครับ หัวดอ สิบสามให้สิบบาทเองอะสิบก็ส่งกับสิบจริงๆ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงๆหรือเปล่าเนี่ย scatter จะมาแล้วไหมเนี่ย ลุ้นต่อ โอเคครับผมสายตาคู่นั้นเต็มหน้ากระดานเลย เอาทำไมไม่ได้อ่ะ ไอ้เหี้ยโอเค scatter มาแล้ว bet สองร้อย bet สองร้อย scatter เข้าไหม ขอตัวเดียวตัวเดียวนะ scatter bet สองร้อยแล้วนะ ช่องสุดท้ายนี่แหละแม่ง เออ จบให้มันจบจบ สองร้อยเข้า scatter มาลุ้นกันทีนี้แหละเอา เอามาดูดิ เฮีย เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย มาลุ้นกันดิเอาตัวลึกลับหรือเปล่าหรือจะเอาหมุนฟรีห้าคูณสิบ เอาอะไรกันแน่โอเคหมุนสิบคูณห้าแล้วกัน ใจโลเลอยู่นี่แหละก็มาลุ้นกันต่อนะครับผม คูณห้าครับผมกับ bet ที่สองร้อยนะ bet สองร้อยเข้า free spin จะได้เท่าไหร่ก็มาลุ้นกันดีกว่านะคุณผู้ชม โอ้ย เฮ้ยยังได้น้อยอยู่ผมบอกเลยไม่คุ้มกับเงินที่ bet เลยแล้วกัน โอเคเลยอีกเก้า free spin อุ้ยบวกมา สามพันห้าร้อย คูณเก้านะตอนเนี้ย โอเคนาง พยางงูเขียวกลายเป็นเคแต่ไม่ได้อะไรเลย คิวเข้ามาครับผม ไม่ต่อเนื่องได้เก้าสิบบาทดอเอ้ยให้แค่นี้ ให้ ให้อย่างอื่นดีกว่าให้ free spin เพิ่มดีกว่าให้แค่นี้ โอเคนะโอเคโอเค มามามา free spin สุดท้ายแล้วกัน ไม่มีแววจะได้แล้วโอเคบวกมาที่ สามพันสี่ร้อย โอเคบวกมาอีก สี่พันสี่ร้อย เฮ้ย นี่เราตาฝาดไปหรือเปล่า โอเคครับผมกับ bet สองร้อยเราบวกมา สี่พันห้าร้อย นะแต่ว่าทั้งหมดเราจะได้มากกว่านี้ โอเครางวัลรวมนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทโอเคครับคุณผู้ชมยังไงก็ bet แล้วคุ้มแล้วครับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามบางเจียวนะครับวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้แล้วบวกมา แปดพัน นะคุณผู้ชม โอ้โหลุ้นเกือบตายเข้า free spin สองร้อย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดี